ครับ สวัสดีครับ สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ netsat นะครับ แล้วน้องๆต้องการที่จะทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับ พี่เล้งก็ได้ทำโจทย์คณิตศาสตร์เพิ่มเติมไว้ให้กับน้องๆนะครับจำนวน สิบ ข้อนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปเฉลยหรือว่าพาน้องๆทำแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าพี่เล้งเนี่ยอยากจะให้น้องเล่นเกมกับพี่เล้งนะครับ เกมนั้นก็คือพี่เล้งอยากให้น้องคอมเมนต์ลงบนช่องคอมเมนต์นะครับว่าแต่ละข้อนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งข้อข้อที่สิบเนี่ยนะครับแต่ละข้อตอบเท่าไหร่ แล้วพี่เล้งจะอัพคลิปเฉลยแยกต่างหากให้นะ พี่เล้งคิดว่าก่อนที่จะถึงวันสอบเนี่ยพี่เล้งจะทำการอัพแต่ละชุดแต่ละชุดให้นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นชุดที่หนึ่งต่อไปพี่เล้งก็จะอัพชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ว่าน้องจะได้เตรียมตัวนะครับในการสอบ netsat ในครั้งนี้นะ คราวนี้ลองไปดูตัวอย่างดูเนาะว่าแต่ละข้อเนี่ยนะครับเราจะต้องฝึกทักษะอะไรกันบ้างเนาะนะครับในสิบข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ จงหาค่าของ x ข้อที่สองครับ จงหาค่าของ x เหมือนกันนะ ข้อที่สามจงหาค่าของ x ข้อที่สี่ครับ จงหาค่าของ x ข้อที่ห้าเหมือนกันครับ จงหาค่าของ x ข้อที่หกหาค่าของ x ข้อที่เจ็ดนะครับ หาค่าของ x ข้อที่แปดครับ หาค่าของ x ข้อที่เก้าครับ จงหาค่าของ x ว่า x เนี่ยมีมุมเท่ากับกี่องศา ข้อที่สิบครับ จงหาค่าของ x นะครับ สรุปนะครับ คลิปนี้นะครับ พี่เล้งไม่ได้พาเฉลยแต่อย่างใดนะนะครับ แต่ว่าพี่เล้งเนี่ยอยากให้น้องๆนะครับทำการคอมเมนต์ลงบนช่องคอมเมนต์นะนะครับ ว่าแต่ละข้อเนี่ยน้องๆตอบเท่าไหร่กันบ้างนะครับ พี่เล้งหวังว่าน้องๆจะสนุกและก็ได้เตรียมตัวไปกับการสอบ netsat ในครั้งนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ